คือบัวหลางนี้เด้อ้าวหลางนี้คือมีเอาเอาได้มั้ยอ้หูเรียบร้อยเลยทุกคนสามัวแล้วทุกคนเลยเอาหลางนี้คือมีเอาวนั่นนี่หลางนี้บุตรนะทุกคนหลางนี้เ็ดหมดเนาะตี้ยลิส ้าต้ทุกคนกบหองคือประมาณชมคนนะอ้าวสบายดีเธอนึงมาพบกับแอดบ้าผู้ไทยอีกคือเก่านะมือนี้กับบรรยากาศตอนเร่งแรงนะมือนี้เข้าชิพากันไปเชื่อเวทนะกับลูกชายนะทุกคนนะอ้าวสบายดีอ้าวสบายดีอ เอาสิไปเซอร์เบสนํากันวนะันนี้ไปเบิง้งไปลุ้นไปติดตามกันว่ามันสิมนหรือบ่มานนะเมื่ออื่นเศร้าเพล่ะทุกคนเลยเอาไปเบดเท่ากับบดได้ลายนะประมาณสศร้าลางนี่ล่ละเพราะว่าเนื่องจากว่าเฮาไปแง่ยืนเมื่อคืนนี้เลดเบดหาดนะทุกคนก็เลยลือเบดเท่านี้เอาไปลองเบิ้งเห็นกบมันตนแถวหนองนี่หลายนะก็เลยลองเซื้อเบิ้งนะว่ามันสิทึกหรือมีทึกนะไปติดตามกันเมือ่อ,อื่นเศร้าเพล่ะทุกคนเลย ไปคุชี่กระเดินก่อน ตามล้านน้อยไปเลยนะทุกคนนะชื่อฮิอูจิมารือบอนะนี่นะทุกคนเฮาเฮิดเธอมันเป็นเปรแล้วเฮาจังเซอร์นะใส่มันขึ้นมาแล้วมันจะมันจะเห็นเนื้อของมันของเฮานะก็ขี้เดิน 啊！哇，你看你。一片。 เอาอีบันหนเอาเฟอร์ไปเชื่อเครื่อน้ำก็ได้

ลุ้นกันเด้อมันจะถือแบบอื่นไปติดตามมังกันเด้อ ทุกคนไปลุ้นไปติดตามกันเบิ้งว่ามืออื่นนี้ฮาสิมารหรือประมาณนะทุกคนอื่นเช้าพุะ่ะถึงมายามนะฮสบายดียามเช้าทุกคนวันนี้ครับชิ้ได้ไปยามเบ็ดเลยนะเบ็ดที่เอาเสือไว้มือขำหวานนี้นะทุกคนไปลุ้นไปติดตามเบิ้งว่ามันสิมารหรือประมาณเนะบ็ดจบได้ลายแล้วประมาณเช้ารลางนี่แหละเบิ้งว่ามันชิได้จกโตนะทุกคนนะ,ปะไปติดตามเบิง้ง ตามลานน้อยไปเลยตามอามอดไปเลยไปกับลูกชายเก้าแล้วมานี่เออลูกชายเป็นผู้ยามนะทุกคนอัสิมานหรือบ่าหานนะมาเบิ่งหลังเล็กเหรอว่า นนะเดินหนึ่งนะลยทุกคนนะเดิัหนึ่งละนะตัวเลขงมันนี่ทุกคนเข้าหน้าก็งามเติบนะทุกคนนะได้ไหะพีนะสี Ấy, hey, hey, bưng làng chi sông, thưa quân Đẹp lõi ý đây, thưa quân đây Đẹp lõi ý đây Thịt sông to đây, thưa quân ơi Làng này mất Lụt, thưa quân, làng thì Ấy ลูดไปเลยลางนี่เถอะคือว่อลลางนี้เด้อ้าวลางนี้คือมีอ้าเอาได้ไมั้อู้เรี้บ้อยเลวทุกคนอ่าสามตัวแล้วทุกคนเล้ ào làng này kêu miếu, na ní, làng này bộ thư đa số con. làng sẽ nắm, Nào, để xàm ทองผมได้ถือมา <S <S ถือทอ,องนะถืออันนี้นนะลังที่ห้าที่หกโอ้ได้เลื้งได้เลื้งมานี่ได้เลื้งมาแล้วมาแล้วเนาะสีโตเลยใจทุกคนเอ้ไปลุ้นต่อไปอีก Làng này lon nữa thôi thôi Đó nó Tì tìm nằm Tì thôi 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 đây เ,ออเรียยร้อยตัวนะึงตายแล้วบ้างนะดยเรียยรเอยโอเคไห้สี่ได้5้ตัวนะทุกคนวันนี้ได้ห้าตัวทุกคนครัประมาณชมคนนะปะ่ะเมือวันนี้ อ่ะทุกคนโอเคนะผลงานที่เฮ้าได้มาในมือเสาเมื่อนี้ในห้าโตนัทุกคนถือว่าหมานเติมนะอ่ะสำหรับคลิปนี้กกขอจบเพียงเท่านี้นะทุกคนขอบุกขอบใจที่ติดตามครับชมคลิปนี้จนจบน,น,นะทุกคนผู้ใดเข้ามาใหม่กกอย่าลืมกดติดตามไว้เพื่อทุกคนจะบอบพลาดในการติดตามคลิปของเฮ้าไม่ใหม่ต่อไปว่าเฮ้าสิไปทั้งเลยอนนะทุกคน ขอขอบใจที่ติดตามครับชมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะทุกคนเนาะบายบายทุกคนไปก่อน